สวัสดีครับกลับมาพบกับอันนะครับที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้อันก็จะพามารับชม 4 ประตูรุ่นที่ขายดีที่สุดณตอนนี้ของเราเลย Next Gen XLS นะครับราคาจัดจำหน่ายของเขาอยู่ที่ 889,000 บาทนะครับคันนี้เรียกว่าตกแต่งนะครับจัดเต็มเลยนะครับมาพร้อมกับชุดหน้าที่เป็นตัวของ Victor นะครับพร้อมกับล้อแม็กที่เราเปลี่ยนครับรวมถึงด้านท้ายนะครับที่มี accessory เพิ่มเติมเรียกว่าแต่งครบจบในที่เดียวเลยที่ฟอร์ดพระประแดงเราเท่านั้นนะครับเดี๋ยวอันพารับชมการตกแต่งของคันนี้กันเลยดีกว่า เริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยนะครับเราใส่ชุดแต่งนะครับของ Victor ปัจจุบันเนี่ยนะครับแนวทางการแต่งของเรานะครับใส่ไม่ว่าจะเป็นชุด Victor หรือชุด Raptor เนี่ยเรียกว่าเยอะมากๆเลยนะครับคันนี้ชุดแต่งของ Victor นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของกันชนด้านหน้าที่ใส่ครอบเข้ากับกันชนหน้าเดิมไม่ต้องถอดของตัวเดิมออกแต่อย่างใดนะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นกระจังหน้าที่เป็นตัว Victor Gen 2 นะครับก็จะมีในส่วนของที่เป็นนะครับแผงรังผึ้งพร้อมกับตะแกรงของเขานะครับที่เป็นซี่ต่างๆ ตรงนี้นะครับก็แล้วก็จะมีในส่วนของไฟ LED นะครับที่เป็นไฟสิว 3 จุดด้านบนด้วย พร้อมกับ ตาของ Victor นะครับตัวนี้เป็นแผ่นเพจบอกยี่ห้อของตัวชุดแต่งของเรานะครับตัวนี้ก็เรียกว่าแต่งออกมาแล้วตัวรถฟอร์ดเราก็ดูบึกบึนขึ้นนะครับแล้วก็ดูหรูหราขึ้นด้วยสำหรับ Victor Gen 2 นะครับตัวกระจังหน้าเขามีเสริมไฟ LED นะครับ ฝั่งละ 2 จุดนะครับตัวนี้ที่เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับอย่างละคู่นะครับมาพร้อมกับในส่วนของไฟหน้านะครับเดิมๆจากโรงงานเป็นไฟหน้าแบบ LED projector มาให้แล้วนะครับด้านในเนี่ยไม่มีหลอดไส้แต่อย่างใดเป็นเม็ด LED ได้ความส่องสว่างที่ดีมากๆ ไม่แยงตาสำหรับผู้ที่ขับขี่ไปมาด้วย แล้วก็มี daytime นะครับที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันตัวนี้นะครับก็เรียกว่าครบครันกันเลย แล้วก็เรามีติดในส่วนของครอบไฟหน้าเพิ่มเติมให้ด้วยทั้งคู่ซ้ายและก็ขวา ด้านล่างไฟตัดหมอกเดิมๆจากโรงงาน มีครอบไฟตัดหมอกที่เป็นแบบโครเมียมพร้อมระบบเวลาหักเลี้ยวที่พวงมาลัยไฟตัดหมอกทำงานให้ด้วยนะครับมีห่วงลากจูงหนึ่งตำแหน่งอยู่ที่ทางฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับหรือฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับนี่ครับชุดหน้าของตัว Victor เราด้านล่างนะครับตัวชายเขานะครับก็จะมีสกรีนนะครับคำว่า Victor นะครับตัวนี้ก็เรียกว่า ก็ดูลงตัวมากๆเลยสำหรับสีเทาคันนี้นะครับ ชุดต่อเนื่องของตัว Victor เราก็จะมีในส่วนของคิ้วล้อนะครับตัวนี้คิ้วล้อก็เป็นคิ้วล้อแบบประมาณ 6 นิ้วนะครับไม่ได้เป็นแบบทรงกลมนะครับตัวนี้ก็จะมีลักษณะที่จะเป็นแบบว่าตัวโค้งแล้วก็ตัวมนนะครับตัวนี้ก็แต่งออกมาก็ match เข้ากับในส่วนของชุดของ Victor ด้านหน้าของเขานะครับครอบทับในส่วนของคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วเดิมๆจากโรงงาน มีแผ่นเพจอีกเช่นกันที่บอกนะครับว่าเป็นของค่ายแต่งของตัว Victor ล้อแม็กเดิมๆ XLS เป็นอลลอย 17 นิ้ว คันนี้อัปเกรดเป็นล้อ ล้อแม็กอัลลอย 18 นิ้ว เป็นลายมาเวลสีดำล้วนนะครับ มาพร้อมกับยางไซหลุนนะครับที่เป็นยาง all terrain นะครับตัวนี้นะครับ สเปคยางของคันนี้นะครับอยู่ที่ 265/60 R18 นะครับ เรียกว่าแต่งออกมาแล้วก็ลงตัวนะครับ เต็มซุ้มล้อนะครับ ขับขี่ได้ไม่กระด้างนะครับ รองรับการบรรทุกได้ด้วยเพราะเป็นยาง all terrain นะครับ วิ่งทั้งพื้นผิวเรียบ พื้นผิวขรุขระทางลูกรังเอาอยู่นะครับ มาพร้อมกับดิสเบรกของเรา แล้วก็มีระบบนะครับ ABS นะครับ ป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงเบรก รวมถึงระบบ ROM ป้องกันการพลิกคว่ำให้อีกด้วย คันนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดียว 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์ธรรมดาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ครอบกระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถคันนี้ สีบรอนซ์เงินครอบกระจกก็จะเป็นสีบรอนซ์เงิน มีไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้แล้ว ปรับเลนกระจกแบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้พับเก็บยังเป็นพับ manual อยู่ ด้านบนราวหลังคาทรงสปอร์ตสีดำล้วนเลยนะครับ แต่งออกมาแล้วก็ match กับตัวรถนะครับ กันสาดทั้ง 4 จุด รวมถึงฟิล์มรอบคันเราติดเป็นแบบเกรดเซรามิกเลย รองเบ้ามือจับกันรอยเพื่อป้องกันริ้วรอยนะครับ ไม่ว่าท่านผู้หญิงผู้ชายใช้เนี่ยนะครับ ก็เผื่อว่าเราสวมแหวนนะครับ จะคู่กับตัวรถนี่ก็ช่วยป้องกันการเกิดรอยของตัวรถเราได้ บันไดเดิมๆจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมภายในตัวรถกันนะครับ ภายในตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ ตัวเบาะปรับได้ทั้งหมด 6 ทิศทางด้วยกันนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้ว หน้าจอกลางนะครับ ตัวนี้หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลนะครับ หน้าจอกลางก็เป็นเหมือนแท็บเล็ตเอามาวางไว้เลยนะครับ เป็นขนาด 10 นิ้วนี่ครับ ด้านหลังก็พื้นที่ก็กว้างขวางเลยนะครับ การนั่งก็สะดวกสบายมากๆนะครับ นี่ครับภายในนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของตอนท้ายของตัวรถกันนะครับ ก็จะมีบันไดนะครับเหยียบนะครับที่เราติดมาจากโรงงานตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อในส่วนด้านหลัง แล้วก็คันนี้เลยนะครับ ก็จะมี roll bar เหล็กของ Outlander นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Outlander อีกทรงหนึ่งนะครับ มาพร้อมกับตะแกรงวางสัมภาระนะครับ ตัวนี้ก็ Outlander นะครับ เป็นตัว Thunder ตัวนี้ก็เป็นของตกแต่งนะครับ Accessory สำหรับลูกค้าสายแคมป์เลยนะครับ หรือเอาไว้ใช้ในการบรรทุกต่างๆ ก็ได้ด้วยนะครับ เรียกว่าแต่งออกมาแล้วก็ลงตัวมากๆเลยสำหรับคันนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากแต่แต่ละชุดแต่ละสิ่งที่ตกแต่งเนี่ยก็ทำให้ตัวรถเราดูหล่อขึ้น ครอบไฟท้ายที่ติดตั้งเพิ่มให้ กล้องมองหลังเดิมๆจากโรงงานไฟเบรกดวงที่ 3 กันชนท้ายนะครับเป็นกันชนเหล็กมาให้แล้วนะครับเดิมๆจากโรงงานสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ การบรรทุกของเรานะครับกระบะฟอร์ดเรารองรับการบรรทุกได้ 1.3 ตันนะครับตัวนี้ก็เป็น liner แท้ของทางฟอร์ดอีกเช่นกันนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับอยากได้รถฟอร์ดไว้ใช้งานนะครับ4ประตูนะครับราคาไม่ถึง 900,000 บาทนะครับอันมาพร้อมกับโปรโมชั่นส่วนลดให้ 100,000 บาท หรือลูกค้าเลือกดอกเบี้ย 0%นะครับดาวน์เพียง 20%นะครับได้ดอกเบี้ย 0%แล้วนะครับอยากได้แบบไหนอยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่ แล้วก็อยากตกแต่งแบบไหนเพียงแค่ทักเข้ามานะครับพร้อมทีมงานนะครับในการตกแต่งรวมถึงทีมไฟแนนซ์ช่วยให้เคสลูกค้าผ่านง่ายนะครับทักเข้ามาหรือโทรเข้ามานะครับอาจจะทำให้การออกรถนะครับเป็นเรื่องง่ายที่สุดสำหรับลูกค้าพร้อมโปรโมชั่นที่ดีที่สุดด้วยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจอั๋นด้วยนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ